พยายามจะยิงหมัดหนึ่งสองนะครับต้องขยันขึ้นนะ หมัดหนึ่งสองสามครับลำตัวด้วย ยัดซ้าย
เบียดเข้าไปครับก็ ก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้หลิวออกหมัดได้ถนัดเท่าไหร่ครับ
ตัดลำตัวครับเตะขาครับนี่ครับ เอาหนักเข้าว่าครับ อ่าตั้งเข่าไว้ครับตั้งเข่าไว้อย่างนี้คนคนเตะเจ็บนะครับ เอาแยกออกมาครับ ดูเหมือนจะมีแผลแตกนะครับเปลือกคิ้วฝั่งขวาของเซียซารานี่ครับ
ไม่แน่ใจว่าแตกตอนไหนเหมือนกัน เอาละครับแข้งซ้ายครับหลิวพยายามต่อยหมัดครับก็ต้องฮึดออกหมัดนะครับเป็นอาวุธที่เขา ถนัดที่สุดแล้วครับหมัดของหลิว
เอาละครับเซียซารานี่ก็พยายามพึ่งขึ้นมาโดนอัปเปอร์คัตซ้ายครับ อืมดูครับทีมงานโบกแล้วนะครับเซียซารานี่ครับเอาแทงเข่าขวาครับเซียซารานี่ แยกออกมาเตะครับ อาจจะเอาคืนเหมือนกันครับต่างคนต่างมีระยะ โมเมดเซียซารานี่ครับ อืม